วันนี้วันหยุดนะคะ พาเด็กๆมาออกกำลังกายนะคะทุกคน อ๋อมีรถไฟด้วย
เกาะไว้นานๆเลย
เกาะไว้นานๆเลยลูกเหนื่อยยัง
นานๆน่ะสบาย
อลิสอลิส อย่าดื้อนะ อ้าวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง เหนื่อยก็พักก็ลูกอืม อ่าออกกำลังกายเร็ว
นี่มันได้ได้สามคนนะ
<laughs> หมุน ระระวังล้มลูกระวังล้ม เกาะดีๆเกาะดีๆ ยืนยืนให้ตรงๆก่อนยืนให้ตรงๆก่อน อ้าวหมุนหมุนอ่ะอ่ะป้าเล่นด้วยโอ้ยป้าก็ไม่พร้อมอุ้ยป้าจะล้มไหมเนี่ย อะไรคะ
อันนั้นหนูก็ทำเป็นนะ
อันไหนลูก
ได้หมอ ที่ลิ
อ๋อ อ๋อ อันนี้บริหารเอวลูก เอาหมุน
หนูก็เล่นแล้ว
อ่า อ้าว วันนี้พาเด็กๆมา เที่ยวสนามเด็กเด็กเล่นนะคะอ้าวเอาแข่งกันเร็ว
เนี่ย
ทำไมอะลูก
นี่มานี่มันมันโยกโยกหน่อยนะเนี่ย
มันจะพังแล้วเหรอระวังนะอลิส อือหือรถพุ่งรถพุ่ง รถพุ่ง อ้าว โบนัสเก่งจังเลย ระวังหล่นนะลูก ระวังมันล้ม เล่นอะไรก็เล่นได้แต่ให้ระวัง ระวังตัวเองล้มอือโอเคเก่งจังเลย เห็นไหมมีน้องมาเล่นด้วยเห็นไหมน่ะ อ่ะ เล่นอันไหนก็เล่นได้นะ เกาะดีๆอย่าให้ตัวเองหล่น ครับ อืม
เหนื่อย
เหนื่อยก็พักนะคะ เย้
แม่ สไลด์ก่อน อะไร
<laughs> ระวังหัวนะลูกระวังหัวนะ เพราะว่าพวกหนูโตโตกว่าเครื่องสไลด์เครื่องไอ้นี่แล้ว
อะไรมาอยู่ตรงนี้ก่อนตรงนั้นก็